สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลน้องโจเหมือนเดิมนะคะฟอร์ดพัทลุง JAWVINIT ค่ะ วันนี้นะคะโจจะมานำเสนอในส่วนของฟังก์ชันเล็กๆย่อยๆนะคะของรถรุ่น Ford Ranger ของเรานะคะ ซึ่งในฟังก์ชันที่โจพูดถึงนี้ก็คือการปรับเบาะไฟฟ้านะคะ ซึ่งการปรับเบาะนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่จะมีผลดีกับการที่เราขับรถระยะไกลนะคะ จะมีผลให้เรารู้สึกไม่เมื่อยนะคะ เมื่อลูกค้าขับรถไกลๆนะคะ การเมื่อยล้าก็จะเกิดขึ้น ค่ะต่อไปมาดูวิธีการปรับเบาะให้เพื่อให้เรานั่งได้สบายนะคะ สามารถขับขี่ได้อย่างไม่เมื่อยล้านะคะเบาะไฟฟ้าตัวนี้สามารถปรับได้หกทิศทางเหมือนที่ตัวบอกนะคะท่าที่หนึ่งก็คือดันไปข้างหน้าเพื่อให้เราเข่าได้ เหยียบคันเร่งได้สะดวกนะคะ แล้วก็ท่าที่สองก็คือดันมาข้างหลังนะคะเผื่อคนที่สรีระแขนขายาวนะคะ สามารถปรับได้ทุกสรีระของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ท่าที่สามนะคะ ก็คือกด ปรับเบาะขึ้นนะคะ ท่าที่สี่ปรับเบาะลงนะคะ โอเคแล้วก็ห้าก็คือพนักพิงด้านหลังนี้นะคะ สามารถปรับมาเพื่อให้เรา ปรับกับสรีระของผู้ขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือจะดันไปข้างหลัง โอเคค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับวิธีการปรับเบาะไฟฟ้าของรถรุ่น Ford Ranger ของเรานะคะ สำหรับหัวเบาะของรถนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปง่ายๆนะคะ เดี๋ยวโจจะมานำเสนอให้ดู ก็คือการหัวเบาะรถกรณีที่ลูกค้าหรือ ผู้โดยสารผู้ขับขี่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจมน้ำเอ่ยหรือติดอยู่ในรถเอ่ยหัวเบาะตรงนี้นอกจากจะช่วยให้เราไม่เมื่อยนะคะรองรับเราเวลาขับรถแล้ว ยังมีประโยชน์ช่วยเหลือเวลาฉุกเฉินนะคะ ก็คือเราสามารถถอดหัวเบาะอันนี้ขึ้นมาแล้วมุดกระจกนะคะ เพื่อให้เราสามารถออกจากรถได้ ไม่ว่ากรณีจมน้ำหรือรถกำลังเกิดอาการไฟไหม้นะคะ สามารถ เป็นตัวช่วยนะคะในเวลาที่คับขัน เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะคะ Ford Ranger ของเรานะคะ การปรับเบาะไฟฟ้าหกทิศทาง ซึ่งน่าจะมีผลดีให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ไม่มากก็น้อย ยังไงแล้วสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากมาดูรถของจริง สามารถ walk in เข้ามาที่บริษัทได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวก สามารถโทรเข้ามาในบริษัทนะคะ เราสามารถนำรถไปให้ลูกค้าดูที่บ้านได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเพจของบริษัทด้านล่างนี้นะคะ ฟอร์ดพัทลุง JAWVINIT ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะ